LadyBanna สวัสดีจ้า มื้อนี้ LadyBanna เฮาก็อยู่ในโรงเห็ดของป้าตุ้มจ้า ตอนนี้เห็ดป้าตุ้มก็กำลังเริ่มออกดอกจ้า อันนี้เป็นโรงเพาะเห็ดน้อยๆ จ้า อันนี้เฮาเพาะได้จักมื้อแล้วจ้ะเนี่ย
อันนี้เพิ่นเปิดดอกมื้อที่ 4 ค่ะแม่
ตอนเปิดดอกนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้ะ
ตอนเปิดดอกเพิ่นก็ทำความสะอาดก่อนซะก่อน
ทำความสะอาดหม่องนี้บ่จ้ะ
จ้ะ ล้างก้อนเบิดเลย มันจะมีหัวจุกอยู่แบบเนี้ย ตอนแรก จะมีหัวจุกแบบนี้ ต้องล้างก่อน ทำความสะอาด
อันนี้คือหัวจุกที่เฮายังบ่ได้ล้างก่อนบ่จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วเฮาไปล้างก่อน ทำความสะอาดก่อน
แม่น
แล้วเฮาจั่งค่อยเอามาเลี้ยงแบบนี้บ่จ้ะ
เอามาเลี้ยง เลี้ยงก่อน แล้วก็จั่งไปทำความสะอาดก็ได้
อ๋อ
แล้วบัดนี้ก็เวลาสิเปิด เพิ่นก็สิล้างแอลกอฮอล์ที่มือ เช็ดแอลกอฮอล์
จ้ะ
ทำความสะอาด แล้วก็เปิดฝาจุก แล้วก็เอาสำลีข้างในออก มันจะมีสำลี
จ้ะ
คันอันใดมันดึงออกยากก็บ่ต้องเอาออกก็ได้ เพราะว่าถ้าเชื้อเห็ดเดินแล้วมันสิดันออกมาเอง
จ้ะ โอ้ ป้า แต่ว่าอันนี้คือดอกใหญ่แท้จ้านี่ ใหญ่กว่าหมู่แท้จ้านี่ เฮ็ดพร้อมกันบ่จ้านี่
แม่นค่ะ
โอ้ ป้าตุ้มเพาะเห็ดครั้งนี้นี่จักก้อนจ้ะ
500 จ้ะ เอาลง 500
โอ้ 500 ก้อน ขนาดโรงเรือนป้าตุ้มนี่กว้างเท่าใดจ้ะ
กว้าง 3 สิยาวประมาณจัก 5 กว่า ประมาณ 5 กว่ากับ 6 เมตร
อ๋อ จ้ะ มาเบิ่งทางนี้จ้ะบัดนี้ ทางนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 เนาะจ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าเห็ดนี่ป้าตุ้มบอกว่าเพิ่นจะถืกแสงบ่ได้หลายจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยมาถ่ายทำตอน 6 โมงเช้าจ้ะ ตอนที่เห็ดกำลังออกจ้ะ อันนี้เฮาเก็บได้ไปจ้ะส่ำนี้
เก็บได้แล้วจ้ะ
แล้วมื้อนี้สิมีการเก็บเห็ดบ่จ้ะ
มีค่ะ ช่วงสายๆ แหน่จักหน่อย
โอ้
เพราะว่าถ้ามันเกิดโคนมันขาดจั่งซี้ เฮาสิได้เห็นชัด คันเก็บเช้าหลาย เฮาเห็นบ่ค่อยชัด มันสิเฮ็ดให้แมงขึ้น โอ้ มดสิมาจั่งซั้น
โอ้ มันสิมีแมงพร้อมติจ้ะ
มีอันมดแหม อันเชื้อเห็ดมันหล่นลงอีหยังจั่งจ้ะ มันว่า จ้ะ มดมันสิมาโลดดอก มันเป็นของธรรมชาติคู่กัน
แล้ววิธีการดูแลรักษาแต่ละมื้อนี่เฮ็ดจั่งใดจ้ะ
ฉีดน้ำ ให้น้ำ เพิ่นว่าถ้าให้ได้ผลอีหลี มันต้องเป็นน้ำฝน เที่ยวนี้ก็ทดลองเอาน้ำฝน เพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปามันจะมีคลอรีน
โอ้
มันสิกัดน้ำฝน หรือว่าถ้าไปนั่นก็คือเอาน้ำธรรมชาติ น้ำห้วย น้ำบ่อ น้ำสระนี่จ้ะ เวลาฉีดเราก็ต้องฉีดอย่าให้มันเข้าหน้าก้อน ฉีดทะแยงทะแยงจ้ะ เป็นฝอยๆ
อ๋อ จ้ะ แสดงว่าใช้น้ำธรรมชาติดีที่สุด
น้ำฝน
จ้ะ แล้วมื้อใดคิดว่ามันสิโคบจ้ะเนี่ย คิดว่าสิออกหลายๆ
น่าจะมื้ออื่นนี่ล่ะสิ เพราะว่าอันนี้มัน พวกนี้มันสิบานมื้ออื่นสิพอดี ก็มันสิประมาณนี้ล่ะ
ส่ำนี้สิโตไวอยู่บ่จ้ะเนี่ย
อ๋อ มื้อแลงก็สิดอกพองามๆ นี่ล่ะเนี่ย มื้ออื่นสิพอดีเลย
จ้ะ จั่งจุ่มนี่นี่ จั่งมื้อแลงวานนี่ใหญ่ปานใดจ้ะ ประมาณรุ่นใด
ประมาณนี่ล่ะ
ประมาณรุ่นนี้บ่จ้ะ แม่น อ๋อ แสดงว่าเห็ดนี่โตไว ใหญ่ไว
ใหญ่ไว
จ้ะ
เพราะว่าเห็ดน่ะ ต้องอาศัยแบบว่า อากาศที่อบอ้าว แล้วก็เป็นชื้นๆ
จ้ะ เฮาสิใช้ความชื้นหลายปานใดจ้ะ
เพิ่นว่า 70 80 พุ้นเด้เลยเนี่ย
80 ถึง 70 เปอร์เซ็นต์
ให้ดีเนี่ยมันต้องเป็นทราย
อันนี้ดินทรายบ่คะ
ทราย
แล้วเฮาเอาน้ำฉีดบ่
แม่น เอาน้ำฉีดแล้วมันก็สิย่ำๆ แน่ มันก็เลยเป็นสี
แต่ว่ามันเป็นซุ่มๆ เนาะ เขาสิมักอากาศชื้นๆ แม่นบ่จ้ะ
แม่น
แล้วภายในโรงเรือนเฮาต้องปิดให้มิดชิดบ่คะ
แม่น
ปิดให้มิดชิด อันนี้เป็นโรงเรือนขนาดน้อยจ้ะ ใส่อันหลังคานี่ใส่มุงหญ้าจ้ะ แต่มาเบิ่งดอกเห็ดของป้าตุ้มจ้ะบัดนี้ นี่นะจ้ะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่รู้สึกว่าจะออกหลายจ้ะ โอ้ กำลังงามจ้ะ แต่ว่ามือเฮาไปสัมผัสบ่ได้เด้อจ้ะ ถ้ามือสัมผัสนี่เห็ดเขาจะชะลอการเติบโตแหมจ้ะ เฮาต้องปล่อยให้เขาออกดอกตามธรรมชาติจ้ะ นี่
ล้างเนี่ย
เอาหยังล้างจ้ะ
น้ำธรรมดานี่ละ เพราะว่าล้างข้างนอกมันบ่แปดอิหยัง เป็นเชื้อมันเดินอยู่
อ๋อ อันนี้คือเชื้อเดินแล้ว
อย่าไปจับเด้อ
อ๋อ
มันถืกมือเฮาไปจับ
ถ้ามือเฮาถูกนี่แสดงว่าเชื้อมันสิยุบแม่นบ่จ้ะ
แม่น เพราะว่ามัน
เพราะฉะนั้นเวลาล้างเฮาต้องระมัดระวังแม่นบ่
เอาน้ำตายางฉีดเบาๆ ล้างธรรมดานี่ล่ะ
จ้ะ
อันนี้มันเดินเต็มที่แล้วนะ ก็เลยไปถืกมันก็สิถืกเชื้อมันนำ
พอล้างเสร็จแล้วเฮาก็เปิดฝาขวดนี่บ่จ้ะ
ทำความสะอาด ทำความสะอาด
เอาแอลกอฮอล์เช็ด
มาล้างมือเขาก่อน เช็ดมือเขาก่อน แล้วก็นี่เปิดนี่ออก แล้วก็ดึงสำลีว่านี่ออก มันดึงออกบ่เบิดนี่ ค่อยๆ ดึงอันนั้นออก มือลุ้น เพราะว่ามันเห็ดมันสิดันออกมาอยู่แล้ว
อ๋อ จ้ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังถ้ามีโอกาส พี่แรมจะมาถ่ายคลิปการเก็บเห็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งจ้า ว่าเห็ดของป้าตุ้มนั่นจะออกหลายส่ำใดจ้า แต่มื้อนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ ท่านจ้า ที่ติดตามรับชมนะจ้า มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า